วันนี้ผมจะมารีวิว ACCORD ปลาวาฬราคาเร้าใจ แพงกว่างูเห่าหน่อยเดียว 69,000 บาท ตัวท็อปสุดซันรูฟ มาชมคลิปกันครับ
Failure tonight. Got me. Got me. Can I feel you?
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะแปลกตาหน่อยนะ เพราะว่าแดดมันไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าแดดร้อนเนี่ยผมก็ต้องใส่หมวกนะฮะ วันนี้ก็อย่าแซวกันนะครับว่ามีพระอาทิตย์สองดวงอะไรเงี้ย เพราะว่าอีกดวงหนึ่งเนี่ยมันถูกเมฆบังไปแล้ว และไอ้ดวงข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่สะท้อนแล้วนะฮะ อ่ะโอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถคันหนึ่งครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดมากมายเลยทีเดียว นะฮะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถ ACCORD 3.0 นะครับ รหัสเป็นตัว G7 นะ G7 หรือว่าที่เรียกกันในภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าปลาวาฬนะครับ ไม่รู้ใครเขาสรรหาคิดนะแหมโตโยต้าโดเรมอนอย่างนี้ ไอ้พวก ไอ้ สามห่วงอย่างนี้ไอ้ตู้เย็นอะไรเงี้ยแหมคนไทยนี่สรรหาจริงนะก็ไม่เรียกตามรุ่นครับผมก็ไม่รู้ทำไมนะแต่ว่ามันก็เป็นชื่อเรียกที่ติดกันมานะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ Honda ACCORD นะปี 2003 นะเครื่องยนต์ 3,000 นะฮะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้มีซันรูฟนะครับ moonroof นะครับดิสเบรก4ล้อนะฮะท่อคู่ นะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะแล้วก็เอกสารพร้อมโอนด้วยนะครับภาษีไม่ขาดนะครับเลี้ยวก่อนนะผมลืม พูดเรื่องราคาไปเลยใช่ไหมเนี่ย นะ เท่าไหร่ดีนะ แหมคุณผู้ชมบอกแหมไอ้นี่มึงกวนตีนแล้ว <laughs> อาจจะไม่ใช่อาจจะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้บอกว่าไม่ได้พูดคำว่าไอ้นี่ด้วยนะฮะอาจจะพูดแบบไอ้หัวล้านนี่กวนตีนแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแหมผมรู้แหมอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะเดี๋ยวผมดูคุณอยู่ <laughs> อ่ะโอเคครับบอกราคาเลยแล้วกันนะ 69,000 บาท เว้นให้ตกใจนิดนึงนะครับแล้วก็รีบกดเบอร์โทรเลย ยังไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยวก่อนดูให้จบก่อนแล้วกันนะครับดูแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับนะโอเคครับคันนี้ราคาแค่ 69,000 จริงๆครับไม่โกหกนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยก็สภาพยังดีด้วยนะครับแล้วก็แอร์เย็นระบบแอร์แยกออโต้นะครับทะเบียนเชียงใหม่นะ268เลขสวยด้วยนะเป็นเลขคู่นะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับฝากคุณผู้ชมครับกดติดตามช่องชอนเอาไว้นะครับเวลาผมมีรถมาลงเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็จะได้ตัดสินใจหรือว่าได้เลือกดูเป็นคนแรกๆเลยก่อนที่จะโทรมานะครับไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับคันนี้เนี่ยเป็นรถสีดำนะ ฮะต้องบอกว่า 69,000 เนี่ยคุณผู้ชมบอกเฮ้ยรถ 69,000 นี่มึงต้องเนียนต้องแบบป้ายแดงเลยนะครับ นะครับผมก็จะแนะนำว่าไปซื้อป้ายแดงเถอะครับ นะครับเราก็ต้องเอาความจริงมาพูดกันนะครับคุณผู้ชมก็ต้องเอ๊ะแหละนะครับ นะฮะว่าเฮ้ย 69,000 นี่มันไม่ใช่แล้วนะขายกันเป็นแสนบวกลบนะครับ 90,000 แสนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมให้ดูสีก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะไปถึงจุด บกพร่องต่างๆนะฮะก็รายงานให้ตรงนะครับมาไม่เสียเวลาฝากระโปรงหน้าสวยเลยโอ้โหเงาโคตรเงาอย่างกับกระจกนะครับช่วงหน้าต้องบอกว่าผมมีเก็บซ่อมสีมาบ้างนะครับ ภาษีเนี่ย68นะฮะไม่ขาดแต่เดือนอะไรก็ไม่รู้ สิงหานะครับเดือน8เดือน9นู่นนะครับตัวยางก็ปี20นะครับปีก็จะลึกหน่อยนะครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างเนี่ยมีไฟนะฮะอ่ะมาถึงตำหนินะครับ ก็จะมีตรงนี้นะฮะ บันไดข้างนะครับ บันไดข้างแล้วก็จะมีรอยแมวข่วนตรงนี้นะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมผมมองเงินเผินเนี่ยรถแม่งโคตรสวยเลย คือมันก็มีเสน่ห์นะ เพราะว่ามันเป็นรถไซส์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ นี่คือบันไดคือชิ้นเดียวกันนะครับ ใครมีฝีมือร้อนวิชาอยากจะทำเองไม่ว่ากันนะครับ ซื้อไปก่อนนะฮะก็จะมีรอยนี่ อันนี้ก็ผมก็มาขันนะฮะ มาขัดสีมาปั่นสีนะครับ ท่อเนี่ยเป็นท่อ Mugen นะ Mugen นะครับ ท่อคู่นะฮะเดี๋ยวให้ดูข้างล่างแล้วกันนะเดี๋ยวคุณผู้ชมไอ้รถมึงสนิมแดกหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้ถูกจังนะครับ ไม่มีนะคุณผู้ชมครับ นะฮะ ทะเบียนเชียงใหม่นะฮะอาจจะมีไฟท้ายนะครับเป็นทับทิมตรงนี้นะ มีราวบ้างครับ แต่ราคาไม่แพงนะครับ300 400 บอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไฟท้ายก็ยังจะเหมือนกับตัวทั่วไปนะครับนะฮะสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดหรือจะใช้เป็นของเกรด OEM ก็ได้นะครับ ตัวคิ้วโครเมียมที่ฝังอยู่นี่ก็จะมีล็อกมีอะไรบ้างนะ ฮะ สีสันโดยรวม ต้องบอกว่าริ้วรอยมีให้เห็นนะฮะ แหม69,000นะคุณผู้ชมครับ เราอยู่บนโลกความเป็นจริงหน่อยนะ เนี่ยจะให้ไม่มีอะไรเลยหรือไง นะพี่ๆที่ดูคลิปอยู่บอกกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย มึงทำมาดักคอกูไอ้นี่นี่นะก็มีรอยแมวข่วนบ้างนะ นะคือก็หลักๆก็จะเน้นไปที่บันไดซ้ายขวานะครับ ส่วนรอยแมวข่วนอะไรอย่างงี้ก็จะมีอยู่นะเนี่ย เห็นไหม คือ มันให้ดูยากนะมันเงานะครับ เดี๋ยวป้านกันน้ำฝนเนี่ยผมเปลี่ยนให้นะหนึ่งคู่นะครับ เพื่อรับหน้าฝนสรุปใช้งานได้นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมอ่ะไปดูในห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันที่ภายในฮะ เปิดฝากระโปรงออกมาแล้วโอ้โห แน่นๆนะฮะ <laughs> แน่นตับ เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ คันนี้ทำอะไรบ้างนะ แท่นเครื่อง 4 ตัว สตาร์ทเครื่องใส่เกียร์โคตรนิ่ง ไม่มีสั่น ไม่มีเตือนคอนโซล ไม่มีเตือนพวงมาลัยเลยนะครับ คอยเปลี่ยนใหม่ หม้อน้ำใหม่ หม้อพักใหม่นะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนสายพาน timing หมดแล้วนะครับ timing วาล์วน้ำอะไรต่างๆนี่ผมจะขึ้นบิลเอาไว้ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวหาว่าไอ้นี่มึงพูดไปลอยๆ พูดไปเลื่อนลอยนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ มีบิลใบเสร็จหมดนะครับอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะ รถเดิมๆนะครับ นี่เบ้าโช้คเพลทอยู่ครบหมดเลยนะ ดูฝากระโปรงหน้ากัน ถ้าเกิดว่ามองไม่ชัดเนี่ย เดี๋ยว ทักไลน์มาได้นะครับ ต้องบอกว่า 69,000นี่สายไหมแน่ๆนะ คือทักไลน์มาได้นะครับ แล้วก็ไม่บ่อยที่ผมจะมาขายราคานี้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกเฮ้ย ก็จะเกิดผมมีไอ้3.0 มาขายอีกแล้วบอกเฮ้ยคันหน้า เอ้ยทำไมราคาไม่ 69,000 เหมือนคันที่แล้วมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็มันก็แตกต่างกันไปในบริบทนะถ้ามันเครื่องถ่ายให้แล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ ผมต้องบอกว่าเครื่องโคตรดี วิ่งเชียงใหม่ลงมานะครับ ต้องบอกว่าเครื่องดีจริงๆนะครับ ตรงนี้บอกคุณผู้ชมได้เลย มาทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจ แล้วคุณผู้ชมอาจสงสัยเฮ้ยเกียร์มึงมีอะไรหรือเปล่าวะ รุ่นนี้อาจจะเกียร์อาจจะซ่อมแพง จริงๆเกียร์พวกนี้ซ่อมเหมือนกันเลยฮะเขียน K24 K20 เลยนะครับ แต่คันนี้เกียร์เข้าได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมจะมาลองตอนเครื่องเย็นแล้วสตาร์ทแล้วเครื่องเย็นเนี่ยรอบมันจะสูงใช่ไหมครับประมาณพันกว่า มาสตาร์ทเครื่องเย็นแล้วเข้าเกียร์อะไรปุ๊บ ยังไงก็ปักนะครับเพราะว่ารอบมันสูงถูกไหมฮะ ลองรอนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเข้าได้เลยไหมเข้าได้เลยนะคุณผู้ชมครับไม่มีรอนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต่อที่ภายในกันเลยฮะ โอ้โหเปิดมาภายใน คือสภาพโอเคเลยนะฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้ง4บานด้อยฟิล์มนะครับนี่นะฟิล์มอาจจะมีแบบนี้ คุณผู้ชมไปติดลงทุนตั้งหน่อยนะ 2,000 กว่าบาทนะครับก็ได้ฟิล์มได้รถหล่อๆไปใช้เบาะนะฮะมาดูฮะสังเกตเลยครับ 3.0 เนี่ยถ้าสภาพไม่ดีจริงเนี่ยเบาะขาดหมดนะครับ แต่คันนี้ ไม่ขาดนะครับแต่เปื่อย หยอกนะครับ ต้องบอกว่า ฝั่งคนขับเนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่คนขึ้นลงบ่อยนะครับ นะก็มีบ้างตรงนี้แต่ไม่ขาดนะคุณผู้ชมนะฮะ โอเคนะรถไม่เคยชนหนักนะวงกบประตูต่างๆสวยหมดเลยนะฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ออปชั่นเล็กๆน้อยๆอ้าวลืม ติดเครื่องก่อนแล้วกันนี่ ให้ดูกระจกพับได้นะครับเวรกรรมพับได้ข้างเดียว โอ้ยอยู่บ้านมันพับข้างมันพับคู่นะ โอเคครับอ่ะมาสตาร์ทเครื่องกันนะฮะ อ่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแอร์ออโต้นะครับปุ่มเปิดปรับตรงนี้ปรับได้หมดเลยนะปรับแยกถ้าเราไปกดเป็น Dual นะครับก็สามารถปรับแยกปรับใครปรับมัน นะครับ นี่ปรับใครปรับมันได้เลยสองข้างแยกกันโดยที่เราไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะหนาวคู่อะไรอย่างนี้นะฮะต่อมานะครับมาดูที่ sunroof moonroof ครับตรงนี้มี TCS ด้วยนะฮะ มี sunroof moonroof ครับพวงมาลัยก็จะมีตรงขอบข้างที่เป็นหนังครับส่วนตรงที่เป็นไม้เนี่ยก็สภาพโอเคเลย มาฮะ sunroof moonroof นี่ moonroof ก็คือแค่เลื่อนตรงนี้ออกนะครับส่วนซันรูฟก็คือเปิดออกไป เอาหัวยืดออกไปเลยครับฮัลโหล นะฮะแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น เปิดซันรูฟครับต่อไปก็จะเปิดกระดกนะฮะกระดกแบบนี้นะครับมาเผื่อใครตดเผื่ออะไรอย่างนี้นะ ฮะอ่ะโอเคครับเรียบร้อย อ่ะโอเคมาดูกันที่ม่านบังแดดนะครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะน่าจะเกิน10 นาที เอ้ยเฮ้ยโอเคนะแน่นนะแน่นนะ เฮ้ยเอ้าไฟติดนะเฮ้ย ใส่แว่น เดี๋ยวนะดูคนขับสิ เฮ้ยเฮ้ยแน่นนะ เฮ้ยปกติพวกนี้อยู่ไม่รอดหรอกนะ ผมก็ไม่ดูว่ะ เอ้าใช้ได้นะปิดล็อกเอาอยู่เก๊ะเอ้าเฮ้ยจุดบุหรี่มีนะ กดเด้ง เอ้าวางแก้วเฮ้ยใช้ได้ มาดูเก๊ะนะ เอาโอเคนะเสียบ USB มีที่ชาร์จแบตได้อีกอันนึง นะครับมาดูเก๊ะนี่สิ เอ้าเฮ้ยใช้ได้อยู่นะขาเขอไม่หักนะที่วางแก้วข้างประตูมีอีกนะครับนี่ไฟไม่โชว์นะครับแต่ว่าน้ำมันจะหมดแล้วโอเค เดี๋ยว ตรงนี้มี central lock อีกนี่หว่า central lock ใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับกระจกไฟฟ้า4บานนะเปิดให้ดูด้วย เดี๋ยวบอก 69,000 มึงจะ หมกเม็ดหรือเปล่านะครับคือจริงแล้วไม่ค่อยมีใครทำแบบผมหรอกนะฮะเพราะว่า คือไม่จำเป็นหรอกไม่เป็นอธิบายเยอะนะฮะเพราะว่าคนจะซื้อเขาก็ซื้อรถเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยนานนิดนึงนะเราก็เคยเจอประสบการณ์นะครับแม่งรายงานไม่ตรงให้กูไปดูยันลาดกระบังและจากนครปฐมคิดดูไปลาดกระบังแม่งโคตรไกลเลย นะครับเสียเวลาชีวิตมากนะครับเสียเวลาได้อยู่กับลูกกับเมียนะมันก็เลยแบบ ต่อไปนี้ก็บอกว่ากูจะไม่ คือบอกได้ก็บอกอะนะฮะแม่จะไปปิดบังกันเพื่ออะไรยังไงก็ซื้อยังไงก็ต้องได้ดูรถอยู่แล้วนะครับ นะแต่มันจะล่อให้เราวิ่งออกจากบ้านไปไม่รู้มันเพราะอะไรไอ้พวกนี้อ่ะเข้าเรื่องนะฮะ นะครับเบาะหลังเราสวยงามเลยจริงๆนะครับเฮ้ยอันนี้มันเอาลงกัน นะครับข้างหลังสวยงามนะฮะแผงลำโพงตัวเบาะโอเคนะข้างหลังนี่นั่งน้อย แล้วก็มีเท้าแขนนะ วางแก้วอีก2อันนะครับและจริงๆข้างๆมันก็วางได้อีกด้วยนะ นะครับอยู่ไกลๆเนี่ยมีญาติอยู่กรุงเทพพระราม2หรือมาทำงานอยู่แถวนี้นะครับให้เขาเป็นม้าเร็ววิ่งมาดูให้ก่อน นะครับก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับก็รายงานตรงครับมาไม่เสียเวลาฮะ หรือว่าอยากได้รูปส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับทักไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนี้ในด้านฝากระโปรงหลังกัน คุณผู้ชมครับมาดูกันที่ฝากระโปรงหลังนะฮะ นี่ก่อนเลย เฮ้ยเดิมอ่ะ คุณผู้ชมบอกเอ้ยทำไมมันขายถูกจังวะต่อว่าช่วงนี้เนี่ยคลิปที่ผมลงขายรถไปนะครับมันเงียบกริบเลยนะฮะ ก็เลยต้องพยายามจะดันช่องนะครับ เพื่อได้ผู้ติดตามนะครับแต่คุณผู้ชม ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมมีรถจริงหรือเปล่าแล้วก็จะขายจริงครับขายจริงนะครับสำหรับใครที่มาซื้อแล้วขออนุญาตเลยครับขอถ่ายหน้าถ่ายตาไปด้วยนะฮะเพราะผมก็ได้เป็นโปรโมทไปด้วยเนาะว่าเราไม่ได้แบบเอารถมาลงขายเพื่อเรียกยอดวิวหรือเปล่านะฮะแล้วก็ไม่ได้ขายจริงแล้วโทรมาก็บอกขายไปแล้วไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่แบบนั้นนะฮะลงทุนเองขายเองนะครับซื้อเข้ามาเองเจ็บเองนะฮะ อ่ะนี่ฮะยางอะไรนะครับอุปกรณ์ช่วยนะครับแม่แรงไปไหนไม่รู้นะครับขายตามสภาพไปนะครับแบบนี้ นะคุณผู้ชมครับ268กลม แหมกลมดีไม่เป็นแบนนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาสรุปกันครับกับเจ้า แอคคอร์ดปลาวาฬคันนี้ฮะ เป็นไงครับจบเรียบร้อยแล้วครับกับการรีวิวรถ Accord คันนี้นะครับก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะแค่อยากจะขายแบบ เซ็งๆกันนะฮะช่วงนี้ปล่อยคลิปไปคนดู900 3วัน500โอ้โหเฮ้ยแล้วมันจะขายออกเลยรถมีเยอะแยะนะครับก็เลยเอาไปเพื่อเรียกแขกนะครับคือพูดง่ายๆคือเป็นการโปรโมทช่องในตัวนะครับคุณผู้ชมก็ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อให้ยอดวิวเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ลงขายรถก็บอกว่า เงียบจริงๆนะครับหรืออาจจะเพราะเด็กเปิดเทอมนะก็เป็นไปได้นะอ่ะโอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยคันนี้ก็ 69,000 บาทนะฮะ รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับนะฮะดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่หรือว่าฟาร์มจระเข้สามพรานนะฮะแล้วก็ ลานจอดรถตลาดธัญญาอ้อมใหญ่นะฮะ อันนี้ก็ 69,000นะครับไม่ไกลส่งฟรีครับถ้าไกลๆก็สไลด์ส่งนะครับสไลด์ก็ส่งต่างจังหวัดเนี่ยเก็บเงินมัดจำนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ไว้เลยนะครับนะฟังจากปากคนแล้วเก็บมัดจำนะครับไม่มีครับที่จะเก็บ ปลายทางนะครับเพราะเป็นรถยนต์นะครับมันอันตรายนะฮะเสี่ยงที่เราจะขับรถเล่นนะฮะ <laughs> หลายๆอย่างนะครับโอเคครับ เล่มครบพร้อมโอนนะครับคันนี้เป็นรถบริษัทนะครับโอนได้ตามปกติรับประกันการโอนนะครับเลขเครื่องเลขถังหมดเลยครับสวิตมาพร้อมแล้วนำใช้งานได้เลยนะครับ 69,000 บาทราคานี้ไม่มีแล้วครับ วันนี้BigChornรถบ้าน ขอตัวลาไปเลยนะครับขอขอบคุณที่ติดตามนะสวัสดีครับ